พระเจ้าของเรานั้นเมื่อพระองค์จัดการสิ่งใดในชีวิตของท่าน พระองค์จะทำในสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง เรามักจะมีความคิดเป็นรูปแบบเป็นแบบแผนนะครับจริงไหมครับ แต่เวลาพระเจ้าทำอะไรนั้นพระองค์ทำแบบด้วยสติปัญญาอันล้ำลึกของพระเจ้าและการมองการไกลในอนาคต พระองค์ทำนั้นคือพระองค์ถอนรากถอนโคลนนะครับออกไปทั้งหมด และพระองค์ก็ทำเหมือนกับอะไรครับยิงนัดเดียวท่านได้นกเป็นร้อยๆตัวพระองค์ไม่ใช่ยิงนัดเดียวได้นกแค่2ตัวพระองค์ทำอะไรในชีวิตของท่านพระองค์จะทำให้ท่านได้รับประโยชน์และพระพรอย่างสูงที่สุดในชีวิตของท่านเอเมนนี่คือวิธีการของพระเจ้าเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยสติปัญญาและฤทธานุภาพและเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อท่าน พระองค์รักท่านมากนะครับพระองค์ทำอะไรในชีวิตของท่านทำด้วยความรักและหวังว่าอะไรครับชีวิตท่านนั้นจะเป็นชีวิตแห่งสันติสุขและเป็นพระพรที่มากขึ้น ดังนั้นเมื่อพระเจ้าจัดการความอิจฉาในชีวิตของใครก็ตาม พระองค์กระทำด้วยความรักนะครับ เราไม่สามารถเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ผมเห็นผู้รับใช้ศิษยาภิบาลหลายท่านนะครับในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาว่าผมมีคำถามหนึ่งก็คือว่าทำไมอาจารย์ท่านนี้รักพระเจ้ามากแต่ทำไมชีวิตของเขาบางคนนะครับลูก ป่วยเป็นออทิสติก เข้าใจไหมครับคือมันทุกข์ทรมาน ลูกนั้นต้องนอนติดเตียง ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่คลอดนะครับและเลี้ยงดูจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และคิดดูนะครับว่าพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงลูก และรับใช้พระเจ้าในฐานะที่เป็นผู้นำและศิษยาภิบาลไปด้วยมันคือความยากลำบาก ด้วยความคิดของมนุษย์เราอาจจะคิดไม่ถึง เราอาจจะมองได้หลายสาเหตุบางคนบอกว่า อาจารย์ท่านนั้นอาจจะทำผิดทำบาปอะไรก็แล้วแต่พระเจ้าจึงลงโทษเราคิดแบบมนุษย์ เรามักจะมองนะครับว่าสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเพราะเป็นผลมาจากอะไรครับกรรมที่ท่านทำไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีที่ท่านทำแต่สำหรับบางคนแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาเป็นคนที่รักพระเจ้า เขาเป็นคนที่ทุ่มเทกับพระเจ้าแต่ทำไมชีวิตของเขาลูกของเขาหรือสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพร่างกายของเขาต้องทุกข์ทรมานเช่นนั้น พี่น้องทราบไหมครับว่าพระเจ้ามีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ถ้าท่านจำได้ในโรมบทที่8ข้อ28พระคัมภีร์บอกว่าไงครับพระเจ้าเลยครับช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง นั่นหมายความว่าแม้ลูกของอาจารย์ท่านนั้นอาจจะต้องเป็นออทิสติกนอนติดเตียงแต่เป็นผลดีต่อชีวิตและการรับใช้ของท่าน เอเมน